ลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะนะครับผมว่าตัวกล่องรุ่นใหม่ตัวนี้นะครับกันน้ำไหมเอ่ยนะครับเดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับผมมาเลย อ่า อ๋อเอาเลยครับทั่วๆเลย อ่า เอาให้ฉ่ำเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดดูว่ามันจะ น้ำมันจะเข้าไหมนะครับผม อ่า น้ำไม่เข้านะลูกค้าน้ำไม่เข้านะเดี๋ยวเรามาดูอีกชั้นหนึ่งเปิดเปิดให้หน่อยครับตัวนี้ อ่า เปิดได้เลยนะครับดูดูชั้นล่างนะครับ อ่าชั้นล่าง ชั้นล่างก็ไม่เข้านะลูกค้าตัวนี้ไม่เข้านะครับผม นี่ จากที่ทดสอบไม่เข้านะครับผมนี่โอเคนะครับผมสรุป กันน้ำอยู่นะลูกค้ากันน้ำอยู่นะนี่น้ำไม่เข้านะครับผม นี่ชุ่มแล้วนะโอเคครับผมขอบคุณครับ